มาดูเรื่องของการแก้ไขปัญหาที่ดินกันบ้างนะครับ ที่คณะกรรมคณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับสภาผู้แทนราษฎร มีการติดตามการแก้ไขปัญหาที่ดินในเขตสหกรณ์นิคมครับ ที่ห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์นิคมนิคมวังทองตำบลบ้านน้อย ซุ้มขี้เหล็กอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะครับนายพูนศักดิ์จันจำปี ประธานคณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สภาผู้แทนราษฎรลงพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับก็มาศึกษาดูงานเกี่ยวกับปัญหาที่ดินในเขตสหกรณ์นิคม ในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกครับโดยมีหัวหน้าส่วนราชการและตัวแทนจากกลุ่มประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาดังกล่าวครับ
ในการนี้เองนะครับมีการหารือเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาเรื่องของสิทธิ์ในที่ดินของกลุ่มเครือข่ายสหกรณ์นิคม สิบสาม นิคม สิบสี่ ป่า และก็ป่าแม่ริมด้วยนะครับซึ่งได้รับผลกระทบจากปัญหาที่ดิน มีการสอบข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับสถานการณ์ในพื้นที่ พร้อมทั้งแนวทางในการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบ และก็หาทางแก้ไขปัญหาที่ดินในเขตสหกรณ์นิคมของจังหวัดพิษณุโลกเองด้วย ทั้งนี้นะครับปัญหาที่ดินในเขตสหกรณ์นิคมในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยก็เป็นกรณีแนวทางการแก้ไขปัญหาสิทธิ์ในที่ดินของกลุ่มเครือข่ายสหกรณ์นิคม สิบสาม นิคม สิบสี่ ป่า และป่าแม่ริมนั่นเองนะครับ